อง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ดีใจหลายพี่น้อง วันนี้นะคะก็เป็นวันซ้อมใหญ่นะคะของโตเกียวมิวสิกพี่น้อง <coughs> ผู้ใหญ่บ้านเมื่อวานมันมีความสุขหลาย ลูกมาสองคนนะคะ เพิ่นเช่าอันพูลวิลล่านะคะ เช่าพูลวิลล่าเลยนะคะ เพื่อให้ลูกอยู่แบบสะดวกสบายนะคะ อันพูลวิลล่าอันใหญ่ที่เคยเช่าให้พวกเด็กๆโตเกียวมาตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย สะดวกสบายนะ พี่น้อง ก็งวดนี้นะ ใครยังไม่ได้ซื้อตั๋วก็ซื้อเด้อพี่น้อง เข้าไปสนับสนุนคนดีนะคะ คนดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ สนับสนุนเพิ่นบ่เสียหายดอกพี่น้อง เราชอบความเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นคนมีความคิดนะคะ คิดเร็วทำเร็ว ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ มันก็ไม่แปลกว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งดัง ยิ่งปัง ยิ่งมีคนสนับสนุน เพราะว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนไม่ผิดศีลผิดธรรมนะคะ เขาเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆนะคะ ไม่อ้อมค้อม ไม่โกหกนะ และลูกสองคนมาเมื่อวาน โอ้ย พี่น้อง คนดูก็สงสารนะคะ พี่ไปดูคลิปไลฟ์สดนะ รู้ตนสงสารนะคะ สงสารเด็กๆนะทุกคน สงสารเด็กๆนะ เกิดมาก็ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ ถึงแม้จะมีเงินร่ำรวยนะเพื่อน แต่ว่าพ่อแม่แยกทางกันก็ทำให้ผลภาระอะไรก็ตกไปอยู่ที่เด็กนะ แต่ส่วนมาก FC ก็จะโน้มน้าวมาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเป็นคนที่ถูกกระทำนะ เพิ่นบ่ได้ทำความผิดอะไรนะ FC ก็จะรักมาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ไม่ว่าแกจะทำอะไรนะคะ ก็สนับสนุน ให้ความสนับสนุนกับเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เด็กผู้ชาย ผู้ชายอายุ 24 ย่าง 25 นี่ แต่เป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะ ทำอะไรก็มีแต่เรื่องดีๆ สร้างสรรค์นะคะทุกคน ก็ขอให้ปังๆนะคะทุกคนเนาะ วันนี้วันที่ 7 มื้อไลฟ์สดกลุ่มปิด กลุ่มวันจริงแล้วนะคะทุกคน ใครยังไม่ซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วเยอะๆเด้อพี่น้อง ขอให้แตกล้านทุกงวดทุกงวดนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ คนดีของสังคมอยู่ที่ไหนคนก็รักนะคะ แม่นบ่พี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ และเด็กๆนะ เมื่อวานที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันว่านาริตะนะ ว้าย มันค่าเทอมมัน 300 300,000 ค่าเทอม 300,000 เนี่ย ได้เว้าได้ส่ำนี่ติ ค่าเทอม 300,000 น่ะ เอ้ย เรียนอินเตอร์เนชั่นแนลปานนั้นบอกว่าอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ โอ้ย เรียนให้คุ้มค่าแน่ลูกนะคะ อนาคตจะต้องมาบริหารธุรกิจของพ่อได้ เห็นสร้างธุรกิจไว้หลายอยู่นะคะ